ขอน้อมถวายความเคารพขอโอกาสจากพระอาจารย์สุทัศน์สุภัทโทผู้เป็นประมุขประธานในเดือนสังฆวาสแห่งนี้ พร้อมทั้งพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความเจริญความผาสุกด้วยทรัพย์สุขเย็น จงเกิดมีแด่ ศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายณโอกาสนี้ เมื่อสาธุเราก็อนุญาตให้นำมือทั้งสองประคองไว้ที่ตัก พิทักษ์กายใจ นะ ทำจิตให้ใสทำใจให้สง่า ที่เราได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายแด่พระคุณเจ้าในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะกับญาติโยมทุกท่าน ที่มีใจใฝ่ในพระพุทธศาสนา เลื่อมใสศรัทธาและเอาจิตเอาใจในการใส่การงานเหล่านี้ การงานทุกอย่างโดยหน้าที่แล้วเราถือว่าเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ เรามาพบพระพุทธศาสนาถือว่าได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์ก็เป็นบุญหนเก่าแต่ปางหลัง เราทำมาทำบุญสร้างกุศลเนี่ยเรียกปลูกต้นไม้ร่วมต้น นะทำกุศลร่วมกัน เราจึงได้มีโอกาสได้มาพบมาเห็น ได้มาเจอพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มเงาความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้อยู่ได้อาศัย ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับปัจจัยสี่นะโยมนะ ปัจจัยสี่ยังไงมันเป็นได้ทั้งอาภรณ์อาศัยอนามัยนะและเป็นอาหาร นั้นชีวิตของเราตั้งอยู่ได้นี่ อาศัยต้นไม้นะที่ผลิตอากาศให้เราหายใจ อาหารกินเข้าไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ถ่ายออกมา แต่อากาศเราต้องใช้อยู่ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย นั้นเราจึงต้องมารู้ธรรมะย่อๆวันนี้สักหน่อยนะเป็นการอนุโมทนาในบุญกุศล ก็เรียกว่าให้รู้หน้าที่ ทานตรงนี้จะเป็นเสบียงนะทานเนี่ยเป็นเสบียงในการวัฏฏะสงสารเนี่ยที่เราจะเดินทางยาวนานเนี่ย นะทานมันเป็นเสบียงให้เรา ศีลก็จะเป็นสะพานภาวนาก็ทำให้สู่พระนิพพาน นั้นเราจึงปรารถนาว่าอย่างน้อยๆที่เราเวียนว่ายอยู่ ในวัฏฏะสงสารเราก็ยังมีความเป็น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นเบื้องหน้า เราจึงปรารถนาดีแก่ตนปรารถนาต่อคนอื่น ทานที่เราให้ไปเราปรารถนาต่อพระคุณเจ้าที่ท่านจะได้บำรุงธาตุขันธ์ อยู่ในพุทธศาสนาช่วยกันรักษาศาสนาและทำศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่ออายุขัยแห่งศาสนา ไม่ให้มันมาสั้นลงในภพในชาติปัจจุบัน นี่เราปรารถนากับคนอื่นเพราะว่าพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นลูกหลานชาวบ้าน แต่ท่านออกบวชแล้ว ท่านถือว่าเป็นสักยบุตรเป็นบุตรขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ภิกษุอยู่หน้าอุบาสิกาอยู่หลัง เราจึงจะช่วยกันอุปถัมภ์อุปถากเนี่ยเขาเรียกได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ถ้าได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญของเราไปตามหลัง เราจึงต้องมีความเมตตาต่อตนและคนอื่นมีเมตตานำพาจิตเลี้ยงชีวิตให้ถูกหลักความรักให้สำรวมไม่ละลมในวาจา มีสติปัญญาในการดื่มกิน เพราะศีลทำให้สูงปรุงให้สวยช่วยให้รอดนำให้ปลอดภัย นั้นอานิสงส์ของศีลสีเลนะสุขติยติศีลทำให้ นะเกิดความสุข ไปสู่สุคติที่ดีสีเลนะโภคสัมปทาศีลบุคคลผู้มีศีลจะรักษาศีล รักษาทรัพย์สินหน้าที่ซึ่งกันและกัน บุคคลหนึ่งเกิดมาทั้งทีเกิดมาแล้วมีหน้าที่เป็นลูกเป็นลูกแล้วเกิดมาอีกมีคนเกิดมาตามหลังเรามีหน้าที่เป็นพี่ พอเกิดมาก็เป็นหน้าที่ของภรรยาพอคลอดลูกออกมาเป็นหน้าที่ของแม่ มานั่งอยู่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาเราทำหน้าที่แต่ละบทแต่ละบาทของชีวิตตามเงื่อนไขของกาลเวลาที่มันเวียนไปเวียนไปหมุนไปเลยไปผ่านไปแต่เราไม่ให้ทิ้งหน้าที่ของตน เพราะถ้าเรารู้หน้าที่เราเป็นบุคคลผู้มีสติมีปัญญา ไม่รู้หน้าที่มีกตัญญูกตัญญูรู้คุณท่านนั้นสำคัญนะ นี่เป็นหลักของคนดีนะเขาเรียกว่าเครื่องหมายของคนดี นะ เรามีความกตัญญูต่อบิดามารดากตัญญูต่อพระพุทธศาสนากตัญญูต่อชาติ เนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีจึงฝากไว้ นะย่อๆสัก3ข้อนี่แหละ นะเขาเรียกว่ารู้หน้าที่ มีศีลห้ารู้หน้าที่มีกตัญญู สุดท้ายนะ ของการกล่าวธรรมะมา ก็ขออาราธนาพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ พระธรรมผู้สูงส่งพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเดชะพลวะปัจจัยอุดหนุนอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงประสบสุขและความเจริญยืนเดินนั่งนอนอย่าได้ทุกข์ร้อนใจ มุ่งมั่นปรารถนาไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้พบแต่คนดีๆยกจิตยกใจให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ป่วยก็ขอให้หายที่หนักก็ขอให้รับที่หนักก็ขอให้เบาที่เหงาเหงาก็ขอให้สดชื่นชีวิตชีวาก็ขอให้มีแต่ความราบรื่น คิดถึงเงินก็ให้ไหลนองคิดถึงทองก็ให้ไหลมาดังน้ำคลองกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบัน ปรารถนามากก็ให้มาบันดลปรารถนาผลก็ให้มาบันดาล ปรารถนาจะถึงพระนิพพานก็ขอให้มาบังเกิดโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ